วิธีถ่ายบัตรนะครับ เราก็จะเปิดฝาสแกนนะครับ แล้วก็เอา ด้านหน้านี้วางทางนี้นะครับ ถ้าเกิดวางทางนี้ ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดวางทางนี้ เวลาถ่ายออกมา มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ด้านหน้าจะอยู่ด้าน ด้านหน้าจะอยู่ด้านล่าง ด้านหลังจะอยู่ด้านบนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา ด้านนี้นะครับ ก็ปิดฝานะครับ ก็กด ปุ่ม ถ่ายบัตร ก็เลือกว่าจะ ถ่ายขาวดำหรือว่าสีนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก ขาวดำนะครับ ก็มันไอคอนตรงรูป คนก็จะกระพริบนะ ก็คือกำลังสแกนบัตรอยู่นะครับ รอจนกว่าไฟ ไฟตัวฝาสแกนเนอร์จะติดนะครับ แล้วก็ไอตัวเลขสอง แล้วก็ ไอคอนลำบัตรกระพริบนี้ก็คือเรา พลิก พลิกบัตรเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ปิดฝา ก็กดปุ่มถ่ายเอกสารครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะถ่ายเอกสารนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้